ใหม่แล้วเหรอ
รอบนี้ไปเชียงใหม่แล้วค่ะทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้า และนี่คือ
ไม่รู้ว่าเพื่อนมันก็ไปเรื่อยๆแหละ
เมาส์หนึ่ง โอ้รถติดนะเนี่ย
คุณพ่อเรียกว่า ต้นไม้ลักษณะมันก็เป็นอย่างนี้เขาก็บอกว่าเธอ
ตื่นมารอบที่3หลับตลอดทางเลยอะรอบนี้ก็คือตอนนี้น่าจะอยู่เลย ช่วงจากกำแพงเพชรมาค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 10:30 น่าจะอีกประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะถึงประมาณ 3 โมงไปดูว่าเชียงใหม่รอบนี้มีอะไรเที่ยวบ้าง ก็คือเล่นเกมกันนะ
สั่งมาจากแถวไหนครับ
โทรจากชลบุรีค่ะ
อยู่ที่จังหวัดชลบุรี
ทีนี้ก่อนเข้านอนเนี่ยน้องชาย
แล้ว ไม่มีใครรอด
เหมือนมาประมาณครึ่งเดือน ตอนนี้ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะ เป็นเวลาเกือบจะ4 โมงเพราะว่าแวะกินข้าว ก็ฝนมาที่ Hotel Matana นะคะ ก็คือเป็นโรงแรมที่เวลามาเชียงใหม่ก็จะมาพักที่นี่เพราะว่าเพื่อนแนะนำแล้วก็มันอยู่แถวหน้าบ้านของเพื่อนพอดี เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะคะ พาทัวร์ห้องพักแบบเร็วๆนะคะ มากี่ครั้งก็จะมาพักที่นี่นะทุกคน เข้ามาก็จะมีเป็นโซนนี้นะคะ ด้านหน้าห้องน้ำก็จะเป็นนี้เอาไว้แต่งหน้าได้อะไรได้นะคะ แล้วก็ข้างในเป็นห้องน้ำแบบนี้เลย ครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็แชมพูให้ อันนี้ก็เป็น ชักโครกปกติ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้แขวนตรงนี้ให้นะคะ มีตู้เย็น มีน้ำดื่มให้ มีโซฟาให้ แล้วก็วิวตรงนี้นะ จะเป็นห้องตรงข้ามนี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นสระน้ำเมื่อกี้นะ จากด้านล่างที่เราเดินขึ้นมานะคะฝนอยู่เป็นชั้น2นะทุกคน ที่นอนคือฝนชอบมากเป็นห้อง king size ที่แบบกว้างใหญ่นะคือเน้นแบบความนอนสบายเตียงแบบนุ่มนะคะ แล้วก็มีหมอนให้เยอะฝนชอบมากที่นี่ คือหมอนกอดหมอนหนุนหมอนอะไรเลือกเอาเลยตามสบายนะ แล้วก็ที่นี่แบบราคาไม่แพงทุกคนอย่างฝนนะจองเป็นห้อง king size มานะคะ ทั้งคู่เลยต่อคืนประมาณ 899 บาทอะก็คือหารกันแบบตกคนละ 450 คือถูกมาก คือดีมากเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะคะเดี๋ยวฝนจะแปะแบบพิกัด map ให้นะคะ แล้วก็แปะ Facebook ของทางที่พักไว้ให้เวลาจองก็คือ add ไลน์มาจองได้เลยนะคะ ตอนนี้ประมาณ6โมงค่ะทุกคนนี่ฝนกำลังลงมาเซเว่นแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่ร้านมิตรนะคะ นัดเพื่อนไว้ประมาณ6โมงครึ่งซึ่งข้างๆที่พักเรานะคะ ก็จะมีเซเว่นตรงนี้คือเลิศมากแต่ว่า <laughs> ดูฟ้าสิ คลึ้มมาเลย
หมวยกับขาวคนเดียวแล้ว
อาจจะพาไป SHELBY BAR แต่ว่า
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกร้านหนึ่งกัน
มันเป็นเผ่าอะไร อ๋อเห็นลูกลิงลูกลิงขึ้นมาเลย
ลุกเล็กลุกเล็ก
อ๋อหาน้อง
แก้แห้ง แก้แห้งจริงอีเนี่ยอร่อย ผักกาดดองเนี่ยเปรี้ยวๆ
แก้แห้ง
แท็กมาด้วย
ที่สกลนคร
อย่างเงี้ย มา
หอมเจียวเหรอ
กิน
ใครชนะก็ได้เลือกก่อน
ใครชนะได้เลือกก่อน
คือหมายถึงมันนอนออกเด็กหรือว่าไงหรือไป
ปังชุบไปเลยไหม
หนึ่ง สอง สาม
ยัง จบแล้วรอบแรกจบเลยอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ไม่ได้นอนแล้ว
หนึ่ง สอง สาม เลยดีกว่า
ที่พักที่แบบว่าเข้ามาไม่ยากแล้วก็แบบดีมากบรรยากาศดีมากคือเหมาะมากกับการที่จะแบบมา hang out กับเพื่อนนะคะเดี๋ยวฝนพาไปดูห้องนอนที่นี่จะมีห้องนอนทั้งหมด3ห้องค่ะแล้วก็2ห้องน้ำ1ห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็อีก2ห้องค่ะจะใช้เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะนี่นะคะก็เป็นห้องเมื่อกี้นะที่เราเป่ายิงฉุบชนะมาก็จะมีความกรีดกราดเบาๆนะ เปิดไฟก่อน ก็นี่ มีกระจกตรงนี้นะ แต่ตรงนี้คือมันสวยตรงที่มันเป็นวิวนี้ค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาเป็นไง เจอวิวนี้นะคะฝนตกมีหมอกๆหน่อย ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวคือ ห้องน้ำแบบอลังไปปะห้องน้ำห้องนี้นะคะก็คืออลังมากมีโซนเปียกโซนแห้งแล้วที่สำคัญมีอ่างด้วย ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง เอาจริงคือสวยทุกห้องเลย ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ดูห้องน้ำ โซจึ้งปะดูการตกแต่งของเขา นี่ห้องน้ำนะ ห้องน้ำดีมาก แล้วก็มีห้องอาบน้ำตรงนี้นะคะคือใหญ่มากทุกคน เขาก็จะแยกเป็นโซนเปียกนะคะโซนแห้งนะแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้ก็ได้ ไม่ใช่ <laughs> มีอะไรมั่งไหนมีโอ้มี
ใช่ไหม
มีอูโน่ด้วยทุกคน
นี่คือลำโพง
อ๋อ
เล่นไพ่
เดี๋ยวรอชาลีอ๋อ
ของต่างๆที่ซื้อมาเพิ่มนะฮะ ก็จะประมาณนี้ Birthday นะ Happy birthday นะเพื่อน
อุ้ยน่ารักนะเดี๋ยวเพื่อนเสียใจ โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนเสียใจ
สีชมพู
ว้ายกูใช่จริงด้วย
สตรอเบอรี่จริงด้วย
จริงด้วยอ่ะ
หรืองี้เอาไปเข้าใหม่
ดวงเพื่อน
เอง
กูรู้ละเวลามึงไปแล้วมึงไม่ได้อะ
ทุกอย่างเลย เขากำลังออกไปซื้อให้
โอ้ย
ไป ใช่ไหม เพราะว่า ขอเข้าไปแล้วอ่ะ
เอามาหมดแล้ว
หมดแล้วแล้วเขา คิดเลยบิน
มันหลบหลัง หลบหลังเสาเลยเหรอ
ตัวเล็ก
เขียว
จบเร็วแน่เลย
จบเร็วแน่เลย
บิน
ทำอะไรกัน
มันไม่ได้ติดอะไรไว้ใช่ไหม
ไม่ได้ติดไม่ได้ติดมันเป็นพลาสติกแล้วมันก็
แพ็คใหญ่ป่ะถ้างั้นอะ ลองอีทดิกินแล้วกินเปลือกมาแล้ว
อร่อย
อืม
เน่งน้องเน่งน้องเน่งน้องเน่ง
ไหนๆขอบคุณยังไงนะจ๊ะ
ปักกิ่ง
เห็นกูเห็นมึง
เย็นนี้จะถูกไหมนี่ สัก
3 4
เอาเน่งน้องเน่งน้องเน่งเน่งน้องเน่งน้องเน่ง ไปอาบน้ำแล้ว
ไม่ใช่
10
ดูหมูกันดีๆนะ
ใครวะ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปกินปลาหม้อหินกันค่ะ วันเมื่อคืนพักที่พายวิลเลจดีมาก คือแบบเตียงนุ่มมากนอนสบายมากเลยก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเก็บของแล้วเดี๋ยวออกไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปที่ไหนต่อตามไปกันค่ะ นะ
กาแฟนะคะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตค่ะ จะมีสองบาร์
เมื่อกี้เห็นอยู่
ไปดูกาแฟก่อนไหม
ไปจ้าไปซื้อกาแฟก่อน
ตรงไหนอ่ะ นี่บาร์กาแฟ ตรงนี้ก็มีคาเฟ่ตรงนี้ก็มีคาเฟ่
วันนี้เรามาที่คาเฟ่นะคะ
นั่นดิ
แต่ว่าชื่อคาเฟ่อะไรอ่ะ
สกัดจ๋า
สกัดกา <laughs> อะไร สกุตกัด ให้ทุกคนช่วยอ่านค่ะ ช่วยอ่านค่ะว่าชื่ออะไรเอ่ย อากาศดีมากค่ะทุกคนตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ฝนก็มาอยู่ที่ร้านคาเฟ่นี้ก่อนนะ ก็คือฝนตกปล่อยๆเลยตอนนี้ แล้วก็บรรยากาศร้านดีมาก แล้วก็เขามีแบบหลายๆโซนนะ ให้เราแบบเลือกได้เลย มีร้านอาหาร มีคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีมุมแบบแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ย ดีมาก แล้วก็พื้นที่แบบกว้างมาก อากาศดีมากด้วยตอนนี้ อ่ะเจ๊เชิญ เดี๋ยวมันจะหายร้อน
ต้องการอเมริกาโน่ อร่อย
สรุปว่ารู้ชื่อร้านแล้วนะคะ ชื่อว่าสคุก้านะ เป็นภาษาสวีเดนทุกคน ตามนั้นแหละ <laughs>
ดี
นะคะฝนมาที่ Art in Paradise ลองมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
กระเป๋ามึงไม่เนียนเลย นี่ เป็นห้องสุดท้ายแล้วค่ะ คือใช้พลังงานไปเยอะมาก ตอนแรกบอกว่าจะเข้ามาพักเดินเล่นๆ ชิลๆ ไม่ชิลเลย กลายเป็นว่า <laughs> สนุกเฉย acting เยอะมาก ก็ใครว่างๆ ไม่มีอะไรทำก็ลองแวะมาเดินกันได้นะคะ เผื่อแบบเบื่อคาเฟ่แบบไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหน หรือว่าไม่รู้จะไปที่ไหนก็ลองมาเดินเสพงานศิลป์ดูก็สนุกดี ตอนทางออกจะมีเป็นห้องแบบห้องกลับหัวก็น่ารักดีใครสนใจก็ลองมาเล่นที่นี่ดู เออสีเขียวจะสดใสกว่า นี่ประมาณ 3:30 นะคะ มาที่ร้านปลาหม้อหินแล้ว จะบอกว่าที่เชียงใหม่อร่อยมาก เดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้สั่งอะไรบ้าง เยอะแน่นอนหิวมาก
กินเขียว
ไปแล้ว
สั่งยัง
สั่งแล้ว
สั่งแล้วทุกอย่างไอ้นี่หิวข้าว
เดี๋ยวรอมาแล้วพวกมึงสั่งเพิ่มนะ
โอเค
สั่งแล้ว
ไอ้กุ้งสั่งให้หมดแล้ว
ทุกอย่างที่มีอยู่ในนั้นกูอย่างละหนึ่ง
เอาเนี่ยเอามาเลย ยังแน่นเลย จะไปกิน
ใส่ก็ได้
กินจะได้สั่งน้ำ
ติดหม้อ มันเป็น ใช้ถูกคน ตัวนี้สวย กลับมาเช็คอินที่พักที่เดิมนะคะ หลังจากกินปลาหม้อหินเมื่อกี้มานะ แล้วก็มาเปลี่ยนชุดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะไป hang out กันนะคะ นั่งชิม นั่ง drink กัน นั่งชิมคืออะไร นั่งดื่มนั่ง drink กันนะคะ กับเพื่อนก็เดี๋ยวคืนนี้ไปละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปต่อที่ไหน
น้ำหยดทุกวัน
นี่แหละ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เดี๋ยววันนี้มากินอาหารเช้านะคะ เป็น feel แบบก๋วยจั๊บยวนไข่กระทะ นะ มาร้านนี้กันชื่อร้าน Good Morning นะคะ อย่างที่บอกพวกก๋วยจั๊บยวนไข่กระทะนู่นนี่นั่น แล้วก็ ตรงนู้นฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะข้ามไปกินกาแฟร้านนั้นกัน
อธิษฐานแล้วจุดเทียนหรือจะทำตาม
พิซซ่าสองถาดนี่กี่โมง
เวอร์
ตอนเย็นมาม่าฟ้าธานีทีเดียวเลย
มันต้องกินให้ได้เลยใช่ไหมไอ้ฟ้าธานีเนี่ย
ใช่
กูเห็นพูดตั้งแต่มาแล้ว
พูดตั้งแต่ก่อนมึงมาอีก
ตอนแรก อินเดียแล้ว
อ๋อเหรอนึกว่า
ตอนนี้นะคะก็มาเดินที่บ้านข้างวัดนะก็จะเป็นพวกงานคราฟต์ต่างๆ แล้วก็ต่างชาติเยอะมากทุกคนที่นี่เขาก็แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะมีของอะไรเงี้ยให้ทำเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ร้านนี้น่าจะฮิตอยู่นะทุกคน ก็บรรยากาศด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ไงคะวันนี้ได้อะไรไหมคะ ว้ายน่ารักมากอุ๊ยเสือมาคืนไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ อีกุ้งช็อกละไหนบอกมึงปวดท้องไง แต่งสวยเวอร์
ครับเก็บไปข้าวสวยได้ด้วยกัน
เออ
แล้วบอกข้าวเหนียว
อ่ะเหรอ อ๋อเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยน เพื่อเป็นห้า ว่า นอนตรงไปบีทู ดาวคันที่ก่อนหน้า
ช่วยด้วย
วันนี้แน่เลย
แล้วก็เดี๋ยวเอา โซดาสาน้ำหนัก
อย่าไปบอกเขาว่ากินข้าวมาแล้ว
พอหมูย่างได้กินแล้ว
อย่าบอกให้ใครรู้
วันสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ต้องกลับบ้านแล้วนะคะก็ตอนนี้ประมาณ8 โมงนิดๆนะคะแวะมาเติมน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปกินข้าวแล้วก็ไปซื้อกาแฟนะคะก่อนกลับบ้านก็เดี๋ยวน่าจะต้องเดินทางกันอีกประมาณ 9-10 ชั่วโมงเลยนะคะก็ ประมาณนี้ค่ะทริปนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรมากมากับเพื่อนม่วนจอยแล้วก็มาหาของกินแล้วก็กลางคืนก็ดื่มดื่ม drink drink กันนะคะเชียงใหม่เป็นเมืองที่แบบ นอนดึกนะคะตื่นไม่เช้ามากนะเอาจริงๆตอนเช้าวันนี้รถก็ไม่ได้ติดมากหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเมืองด้วยมั้งฝนก็มาพักอย่างที่ฝนรีวิวไปนะคะมาพักอยู่นอกเมืองนิดนึงแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยนะคะจริงๆมีหลายที่ที่แบบคนอื่นเขาอาจจะไม่ค่อยได้ไปกันอะไรอย่างเงี้ยฝนก็ให้คนในพื้นที่ที่เขาอยู่เชียงใหม่เนี่ยพาไปก็แต่ละร้านถือว่าโอเคเลยนะฝนรู้สึกว่า อยู่กับเพื่อนแล้วคืออยู่ตรงไหนก็สนุกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทริปเชียงใหม่รอบนี้ประมาณนี้นะคะ นี่มากินสุกี้ช้างเผือกก่อนกลับนะคะสาขานี้
พี่ดำเลย
มาแวะร้านนี้นะคะ ก่อนจะกลับนะทุกคนก็มาซื้อเมล็ดกาแฟที่นี่คือรอบที่แล้วเพื่อนซื้อไปฝากแล้วแบบมันถูก แล้วก็กาแฟหอมนะคะ แฟนก็เลยแวะมา ดูเมล็ดที่นี่กัน
500 กรัม500 บาท
แต่ก่อนกลับค่ะแล้วก็เพื่อนมาส่งกลับบ้าน <laughs> มาแวะร้านนี้นะคะ ชากูค่ะ ก็จะลองมาดูมัทฉะค่ะทุกคน ซึ่งใครมาตรงนี้นะคะ ก็สามารถจอดรถได้ตรงบาริสโตนะคะ ตรงข้ามกันเขาเป็นเหมือนเจ้าของเดียวกันนะคะ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูว่ามัทฉะมี อะไรบ้าง